เดี๋ยววันนี้เรามาฝึกท่านี้กันนะคะ อันดับแรกเลยก็ฝึกย่ำเท้าปกติ เมื่อได้แล้วก็ลองยกปลายเท้าทั้งสองข้าง ฝึกยกปลายเท้าก่อน หลังจากนั้นก็ยกส้นเท้าทั้งสองข้าง เมื่อเรานะคะพร้อมแล้วเราก็จะลองนะคะ เปิดปลายเท้าขวา เปิดปลายเท้าแล้วก็วางไปทางขวา เปิดแล้วก็วางแบบนี้นะคะ ฝึกเปิดแล้วก็วางนะ แล้วกลับมาที่เดิมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ฝึกอีกข้าง ข้างซ้าย เปิดแล้วก็วาง ยกเปิดนะคะ แล้วก็วางแบบนี้ เมื่อเริ่มคล่องแล้วเราก็จะเปิดปลายเท้าขวาไปทางขวา เท้าซ้ายเราก็จะยกส้นเท้าซ้าย แล้วก็เอามาเหมือนเป็นท่าตัว วี แล้วก็กลับมาตรงกลาง ฝึกแบบนี้ก่อนนะคะ เปิดปลายเท้าขวา ยกส้นเท้าซ้าย ให้ส้นเท้าทั้งสองข้างชนกันแบบนี้เป็นรูปตัว วี แล้วกลับมาตรงกลาง แล้วอีกข้างหนึ่งก็ยกปลายเท้าฝั่งซ้ายนะคะ หลังจากนั้นก็ยกส้นเท้าขวา แล้วก็ให้เป็นรูปตัว วี ทำแบบนี้แล้วกลับมาตรงกลาง ฝึกแบบนี้ก่อน ไม่ต้องรีบ ให้เราเข้าใจการยกส้นเท้า เออ ยกส้นเท้า เปิดปลายเท้า อะไรแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นถ้าเราทำได้คล่องแล้วเราถึงจะเริ่มไปทางขวาแล้วกลับมา ไปทางขวาและทางซ้ายนะคะ แบบนี้ สังเกตท่าให้ดีๆนะคะ ถ้าเราจะไปทางไหนเนี่ย จะเป็นรูปตัว V แล้วก็อยู่ตรงกลาง ให้เราจินตนาการนะคะ จากเมื่อกี้ตอนแรกที่เป็นรูป สิบเอ็ด ก็ให้เป็น V คว่ำแทน แบบนี้ ฝึกทำกับมือเหมือนที่ครูทำก็ได้นะคะ แล้วก็ไปทางฝั่งซ้ายนะ เปิดไปเท้าซ้ายส้นเท้าขวาอย่างนี้ บิดแบบนี้ แล้วกลับมาตรงกลาง นี่คะ นะ บิด เห็นไหมคะ จะเป็น V หงายแล้วก็ V คว่ำแบบนี้ เรามาลองนะ อีกทีหนึ่ง ยกปลายเท้าขวา เปิดแล้วส้นเท้าซ้ายลง แบบนี้ อ่ะ สังเกตไหมคะว่าครูไปทางขวาก่อนแล้วก็มาทางซ้าย เห็นไหมคะ ถ้าไปทางขวานะคะ ส้นเท้าซ้ายแบบนี้ เห็นไหมตอนกลับพลิกนะคะ ครูจะยกส้นเท้าเสมอ เห็นไหม ให้สังเกตนะคะ ทำแบบนี้ไปก่อน ถ้าคล่องแล้วถึงเราจะค่อยลองเต็ม เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ ซึ่งนักเรียนทำฝั่งแบบนี้ได้เลยนะคะ ครูก็จะเริ่มจากฝั่งขวาให้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องหันหน้า หลังหัน หันหน้าไปด้านหลังเหมือนครูนะคะ อ่า แบบนี้ไปนะคะ สังเกตนะคะ การที่เราจะเป็นท่าเชื่อมเนาะ เป็นท่าเชื่อมแล้วกันเนาะ เห็นไหม บิด เห็นไหม ยกส้นเท้า เห็นไหมคะ ยกส้นเท้า เนี่ย อ่า ยกส้นเท้ากับเปิดปลายเท้านะคะ เมื่อฝึกคล่องแล้วนะคะ ถึงจะค่อยทำเร็ว ไม่ต้องรีบนะคะ ให้ทำแบบนี้ไปก่อน ฝึกบ่อยๆ ยังไงนะ ใครทำได้แล้ว เขียนคอมเมนต์มาหาครูด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ